วันนี้กิ่งจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านเดี่ยวดีไซน์ timeless บนที่ดินกว่า 116.30 ตารางวา ซึ่งบอกเลยนะคะว่าถูกออกแบบด้วยสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่เน้นถึงความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ไม่น่าเบื่อ และที่สำคัญเลยก็คือ การใช้โทนสีสะอาดสะอาดทำให้บรรยากาศภายในโปร่งโล่ง ตัวโครงการตั้งอยู่ในทำเลติดถนนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อได้ทั้งโซนบางบอน ถนนพระราม 2 ถนนเอกชัย ใกล้เซ็นทรัลพระราม 2 และเดอะมอลล์บางแค และไลฟ์สไตล์มากมายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิ่งและรายการ Bangkok Review ค่ะ ในวันนี้นะคะกิ่งจะขอพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการลดาวัลย์เลคโคโลเนียล กาญจนาภิเษกบ้านเดี่ยวในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกหลังนี้นั่นเองค่ะ ในส่วนของเรื่องการดีไซน์นะคะ จะเน้นถึงความเรียบหรู แต่บรรยากาศโดยรอบยังให้ความรู้สึกร่มรื่น มองออกมาก็ยังจะเห็นสวนข้างหน้าบ้านเป็นสวนส่วนตัวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคลาสสิกเหนือกาลเวลาแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 116.30 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 362.11 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และสามารถจอดรถได้ทั้งหมด 3 คัน ซึ่งภายในเน้นโทนสว่าง รับกับหน้าต่างขนาดใหญ่ รับแสงธรรมชาติ และทำให้ตัวบ้านไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองค่ะ มาดูกันที่โซน living กันบ้างดีกว่านะคะ พอเข้ามาข้างในก็จะรู้สึกได้ทันทีถึงบรรยากาศที่โปร่งโล่ง ด้วยความที่เขาให้พื้นที่มาแบบกว้างขวางมากๆเลย และด้วยความที่ฝ้าเขา drop ขึ้นไปข้างบนเป็น double volume แบบนี้นะคะทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเลย และยังสามารถมองออกไปยังวิวสวนส่วนตัวข้างนอกแบบนี้ได้อีกด้วย บอกเลยว่าน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ และถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นโซน dining ซึ่งเขาแบ่งสัดส่วนไว้อย่างดีเลยค่ะ คือเราสามารถจัดวางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่มากค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยก็คือ เขาได้ให้ห้องนอนชั้นล่างมาด้วยนะคะ และห้องที่เขาให้มาตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีขนาดเล็กเลย ภายในกว้างขวาง สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบตามฟังก์ชันทุกการใช้งาน และเขายังได้ติดตั้งเป็นหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้ให้ด้วยทำให้ห้องดูโปร่งโล่งค่ะ บ้านไหนที่มีเด็กเล็ก หรือมีผู้สูงอายุนะคะ กิ่งว่าเหมาะแน่นอนค่ะ โซนครัวของที่นี่เขาได้มีการตรวจสอบ พร้อมเปลี่ยนระบบไฟฟ้า ระบบประปาให้ใหม่ และพอเปิดประตูออกมาด้านหลัง ก็จะเจอกับโซนซักล้างที่แยกออกมาให้แบบนี้เลยนะคะ มากันที่ Master Bedroom กันเลยค่ะ หลังนี้ให้มาเป็นห้องนอนที่แบ่งสัดส่วนได้แบบชัดเจนเลยนะคะ และด้วยพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยสามารถวางเป็นเตียง king size ได้แบบสบายๆเลย หากใครต้องการติดตั้งเป็น Walk-in Closet เพิ่มเติม ก็สามารถออกแบบการใช้งานบนพื้นที่ตรงนี้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนห้องน้ำเขาได้ให้ฟังก์ชันมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ มีการติดตั้งเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ไว้พร้อมใช้งานเรียบร้อยด้วยนะคะ ห้องนอนถัดมาก็กว้างไม่แพ้กันนะคะ แถมยังเปิดหน้าต่างออกไปรับลมเย็นๆ พร้อมกับเช็ควิวสวนของส่วนกลางได้อีกด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย สุดท้ายจะเป็นห้องนอนเล็กของเรานะคะ ห้องนี้ถ้าครอบครัวไหนไม่ได้ใช้เป็นห้องนอน ก็สามารถปรับให้เป็นห้องทำงาน หรือโฮมสตูดิโอไว้นั่งพักผ่อน ในเวลาที่ต้องการความเป็นส่วนตัวได้อีกด้วยค่ะ แถมยังได้วิวอีกด้วยนะคะ แน่นอนว่าห้องทั้งสองห้องมีห้องน้ำในตัวมาให้ครบเลยค่ะ ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่สุดๆเลย และทั้งหมดนี้คือบ้านเดี่ยวจากโครงการลดาวัลย์เลคโคโลเนียล กาญจนาภิเษกบนที่ดิน 116.30 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 362.11 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถ เป็นบ้านดีไซน์โมเดิร์นคลาสสิกที่ทั้งหรูหราและน่าอยู่ เชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกพระราม 2 และเอกชัย ใกล้ทั้งเซ็นทรัลพระราม 2 และเดอะมอลล์บางแค ซึ่งหลังนี้ดีไซน์ด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียด ให้ความรู้สึกเป็น private บรรยากาศน่าอยู่แต่ไม่อึดอัด และที่มั่นใจได้เลยก็คือ บ้านหลังนี้ผ่านการรีโนเวทโดยทีมงานมืออาชีพของทาง Bangkok Asset บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีประสบการณ์รีโนเวทบ้านขายมากกว่า 1,000 หลัง พร้อมรับประกันหลังการขายให้ลูกค้ามั่นใจได้เต็มที่ค่ะ หากสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างตรงนี้ หรือติดต่อทาง Bangkok Asset ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะพาไปชมบ้านสวยหลังไหน ก็ขอฝากกดติดตามเราไว้ด้วย แล้วอย่าลืมนะคะ Bangkok Asset ที่ 1 เรื่องบ้านมือสองไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ